สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมก็จะมาเล่น map The Strongest Battleground นะครับ เอาละครับ ก็มาเล่นกันเลย เสียงพัดลมอาจเข้าก็ขออภัยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังพยายามหาคนที่จะสู้ด้วยนะครับ เอาพี่ชายคนนี้แล้วกัน นี่มาดิ มาดิ มาดิ นี่ เปิด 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 จับ สวน อุ๊ย ไม่ติด ไม่ติด คอมโบไม่ติด เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ไม่ติดอีก นี่หลบ หลบ หลบ สวน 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 อื้อหือหลบ หลบ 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 เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ จังหวะนี้ผมโดนคอมโบรัวๆเลยนะครับ เคาน์เตอร์ สวย จับไม่โดน จะตายแล้ว อุ้ย เลือดเหลือติดเดียว เลือดเหลือติดเดียว น่าเรียบร้อยตาย ต่อย ต่อย คอมโบ คอมโบ จับ อุ๊ย มันเกือบตายแล้ว โดนลัด ไม่เป็นไรนะ เน็ตมีปัญหานิดหน่อย จังหวะนี้ผมไล่ตามนะครับ จับไม่ได้สักทีนะครับ แต่ผมเปิดอันติไล่ได้นะครับ แต่ผมยังไม่เปิดแล้วกัน ตาม ตาม ตามนะครับ จังหวะนี้ ไม่นะ โดนจับ คอมโบ คอมโบ หลุดแล้ว หลุดแล้ว สวน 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 กระทืบ กระทืบ นี่ เน็ตกระตุกอีกรอบ ไม่เป็นไรนะครับ อ้าว มันเปิดอันติ มันเปิดอันติ อย่างนี้ อย่างนี้ เราต้องเปิด เราต้องเปิดด้วยนะครับ เราต้องเปิดด้วย นี่นะครับ แมปไม่โหลดนะครับ ขออภัย บางสกิลผมอาจจะใช้งานยังไม่เห็นภาพ เฮ้ย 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 สวน โอ้โห โคตรแหลก แอนิเมชันไม่โหลดเมื่อกี้ โอ้ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ทำไมเป็นแบบนี้ โว้วโว้วเกิดอะไรขึ้น ออร่าสีเหลือง ดับไปแล้ว ล่าต่อนะครับ ล่าต่อ พุ่ง ต่อย combo combo โหดๆทำไมผมรู้สึกว่าอีกไม่นานนี้เขาจะต้องออก map ไปเร็วๆนี้ นั่นไงจริงด้วย ผมว่าแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบทัตสึมากิเหรอ หลบ รู้สึกเป็นโปรลิ้นพันนะครับ รู้สึกเป็น pro player ครับคราวนี้ รู้สึกเป็น pro player ต่อยต่อย ต่อยทัตสึมากิเหรอ พายุเหรอ หลบ หลบ หลบไม่ได้ ไม่เป็นไร หนี เสียงมอเตอร์ไซค์ผมขออภัยนะครับ สวนสวนสวน นี่ มาดิ ชึบ ต่อยต่อยต่อย อ้าว เสร็จโจร combo combo จับ ต่อย เฮ้ย มันหลุด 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 หนีหนีหนีก่อน แล้วสวน สวน เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ โอเค แล้วก็พุ่งนะครับ เฮ้ยไม่ทัน ไม่ทันครับ หลบก่อน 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 ลงมา ลงมาดิ ลงมาดิ ลงมาดิไม่โดนอีกนะครับ ไม่โดน ป้องกันก่อน ไม่โดนเลยนะครับ เฮ้ย มันจับ มันจับ มันจะเคลี้ยง มันจะเคลี้ยง มันจะเคลี้ยงนะครับ ตอนนี้ผมไล่ตามมันอยู่นะครับ โอ้ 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 ทำไมผมรู้สึกว่าผมจะฆ่ามันได้ แต่ผมก็ยังทำไม่ได้ กำแพง หมั่นไส้มานาน หมั่นไส้มานาน เอ้ย มันติดกำแพงแล้ว หนีก่อน หนีก่อนครับ พุ่ง พุ่งไปหามัน พุ่งไปหามัน ไปไหน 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 อ้าว น่ารีตัวหนี สวัสดีพ่อหนุ่มเลโก้ สนใจจะสู้กับอ้ายไหม คอมโบ คอมโบอัดเลย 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 จับไม่โดน เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ก็ไม่โดนอีก พุ่งไป พุ่งไปก็ไม่โดน ทำอะไรก็ไม่โดนเลยนะครับทุกคน สอยก่อน สอยเป็นมะม่วงเลยครับ สอยเป็นมะม่วง โกโก้คัน อ้าว อ้าว พี่ชายทำอะไร เบ่งกล้ามเหรอ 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 ทำอะไร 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 ไม่โดนครับ ไม่โดน หลบก่อนครับ หลบก่อน ไม่ได้ ไม่ได้ มันกาโร่เหมือนกัน เรียบร้อย ผมคุกแล้ว ผมคุกแล้ว ผมตายแน่ ไม่ตาย ไม่ตาย หรือว่าตาย ผมโดนคอมโบอย่างหนัก อุ้ย สวน เคาน์เตอร์ นั่นแหละ อุ้ย ถูกจังหวะพอดีนะครับ ไม่งั้นผมได้โดน <laughs> ยำคอมโบอีกรอบแน่ เอาหน้าไถพื้น เอาหน้าไถพื้นไปเลย นี่ สวน ไม่นะ ผมโดนเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์กลับ ไม่โดนอีก ป้องกันก่อน หลบ ชึบ ชึบ ก็ไม่โดนนะครับ คราวนี้ สวย คอมโบ อัดกำแพง อัดกำแพง ถอยก่อน ถอยก่อน ผมรู้สึกว่ามันจะเคาน์เตอร์ โอ้ย no no อี อี ไม่โดน โอ้ โอ้ เริ่มมีคนมา ผมต้องรีบฆ่าเขาก่อนนะครับ จับไม่โดนอีก หลบ สวน สวน นี่ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเอง เคาน์เตอร์ กันไว้ก่อนนะครับ กันไว้ก่อน อย่ามายุ่งนะเว้ย อย่ามายุ่งนะเว้ย นี่เรียบร้อยนะครับ ผมชนะ มาดิ มาดิ ไม่โดนเลย เจนอสเหรอ คอมโบ คอมโบอัด คอมโบอัด ตอนนี้ผมกำลังเลือกอยู่ว่าจะสู้กับใครดี หาคู่ต่อสู้ไม่เจอนะครับ จังหวะนี้ เปิดอัลติเลยแล้วกันนะครับ เก็บคู่ นี่ทุบพื้นแบบหล่อเท่ เอาตัวใกล้ๆก่อนเลยนะครับ โดนเคาน์เตอร์ ถอยออกมา จับ suplex เรียบร้อย ทุบ เคเรียบร้อย เก็บสอง ต่อไปไอตัวนั้น ชึบ จับ suplex ต่อยรัวๆต่อยรัวๆต่อยรัวๆเอ้ย มันหนีไปได้นะครับทุกคน เอ้ย ผมค้าง โอเค ผมไม่เด้งออกจากเกมนะครับ จับแล้วก็ suplex แล้วก็ต่อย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  นี่ combo เคครับ